กองทัพเรือโดยทัพเรือภาคที่สามเนี่ยนะครับก็เมื่อได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุ เอ่อเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์บรรจุสินค้าจมลงเมื่อวานนี้นะครับ ก็ได้สั่งการให้ทาง หน่วย หน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือเกาะหลีเป๊ะเนี่ยเตรียมกำลังพลจัดกำลังพลเข้าให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ตรวจสอบความเสียหายครับ
ค่ะ ค่ะ ตู้คอนเทนเนอร์ที่ร่วงประมาณกี่ตู้คะที่รับแจ้งมาค่ะ
สิบแปด ตู้ครับ ตอนนี้ได้ได้ถูกคลื่นเนี่ยซัดทยอยเกยหาดชายฝั่งจังหวัดสตูลจะตามแนวชายฝั่ง
ค่ะ
ของจังหวัดสตูลครับ
ตอนนี้เจอแล้วกี่ตู้คะที่มีรายงานเข้ามา
ตอนนี้มีรายงานพบแล้วที่เกาะสาหร่ายหนึ่งตู้ครับ
หนึ่งตู้ ระมัดระวังการเดินเรือยังไงบ้างคะถ้าเกิดว่าตู้ตอนนี้
ก็ ตอนนี้ทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคจังหวัดสตูลเนี่ยได้ออกประกาศแจ้งเตือนให้กับเรือในทะเลทั้งหมดเนี่ยนะครับระมัดระวังในการเดินเรือตามตั้งแต่จุดเกิดเหตุถึงแนวเส้นทางที่ ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจะลอยเข้าฝั่ง
ค่ะ